ซื้อมาฝากทุกคน ดูเพื่อนซื้อมาฝากเด้อค่ะเด้อคุณนะดูของฝากจากเพื่อน <laughs> เบียร์สิง ซื้อมะละกอมะเขือมะเขือเปราะบักค่ะทุกคนโอ้จัดสวยงามแล้วมะกอกน้ำบักคูนี่ด้วยผัดเส้นเนาะ <laughs> เมนูประจำบ้านแขกมาต้องทำนี่ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็มาลาบหมูกันนะคะอู้ใส่ตับ สวัสดีค่ะป้าคือมาหัวฟูแท้ ไปเก็บผักมาค่ะทุกคน เก็บผักมาสลัดนี่ค่ะ เดี๋ยวจะทำกับข้าวรอเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะมาจากฮัมบวกนะคะ เพื่อนที่ครูหนิงไปงานแต่งงานเขานั่นแหละที่ฮัมบวกนะคะ เราเรียนด้วยกันนะ ตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะคะ เพื่อนจะมาหานะคะมามาหาเยี่ยมเยือนนะคะ ก็จะต้อนรับขับสู้อย่างดี ตอนนี้กำลังทำกับข้าวอยู่นะ เดี๋ยวมาดูเมนูกันเนาะขอทีนิ่งทำกับข้าวก่อนนะคะ เออ เสร็จแล้วค่ะอู้อาหารของเราอู้นี่ด้วยผัดเส้นเนาะ <laughs> เมนูประจำบ้านแขกมาต้องทำซื้อมาฝากทุกคน ดูเพื่อนซื้อมาฝากเด้อค่ะเด้อคุณอาหอบมาทั้งหนักทั้งหนัก พี่ก็นึกว่ามันจะอยู่ในกระเป๋าหนักถือมาหนักดูมะเขือค่ะทุกคน <laughs> ป้าดกี่กิโลนี่กิโลนึงเหรอโอ้โลครึ่งมะละกออีกทุกคน
นี่ก็เหมือนกันหยิบหยิบ
มะละกอ ได้กินตับมะฮงเด้อค่ะเด้อโอ้เห็นมะละกอยิ่งกว่าเชอรี่นะคะ ฟาดอะไรอีกเนี่ย ฮะ
นี่ก็เป็นตำแตงนะคะ ใส่กุ้งสุกกุ้งลวกแล้วนะคะ ก็มีหอยแมลงภู่นิดหน่อย ตกแต่งด้วยไข่ไก่เอาไปเสิร์ฟเลยค่ะ
นี่ตื่นเช้ามาถ่ายเมื่อคืนมันมืด ดูของฝากจากเพื่อน <laughs> เบียร์สิง อันนี้มีเซ็กด้วยนะคะ ดู trocken โอ้ trocken ทั้งสองเลย แล้วก็มีเหล้าเยก็ไม่เซอดู อันนี้ ซื้อมะละกอมะเขือมะเขือเปราะบักแข้ง มะเขือพวง บักกระเจี๊ยบโอ้มีมะกอกน้ำด้วยค่ะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวด้วยค่ะโอ้ดูเพื่อนหอบของฝากมาให้ทุกคน ตาหักไหลเด้อค่ะทุกคนโอ้จัดสวยงามแล้วมะกอกน้ำบักแข้ง กระเจี๊ยบ มะเขือเปราะเปาะแพะหน้าแบน อันนี้ <laughs> อันนี้ถั่วฝักยาวมะละกอโอ้มีแต่ของแซ่บๆเพื่อนซื้อมา อันนี้ยิ่งแซ่บเบียร์สิงโอ้เราจะมาเปิดเกลือทำไมมันไม่ออกนะคะ ดูทุกคน โอ้เอาออกยังไงก็ไม่ออกดูสิเนี่ย
เปิดยังไงวะ
ทำไมมันไม่ออกดูสิอ่ะเป็นอะไร หมุนหมุนตั้งแต่
หมุนตั้งแต่เช้า
กระดาษยังไม่ออก
หมุน
เปิดเปิดจน หัวงอกคางเหี่ยวก็จนแปดสิบก็ไม่ออกเด้อกระดาษไม่เอาออก ตื่นมาเราก็หาของกินค่ะตอนนี้ น้องนกทำพะแนงหมู ใส่บักเขีย นี่ เสร็จแล้วค่ะ พะแนงของเรากินกับขนมเส้นก็ได้ข้าวเจ้าก็ดีนะคะข้าวเหนียวจำบึบแล้วก็มาลาบหมูกันนะคะอู้ใส่ตับใส่หนังหมู มีแต่ของกิน
ยันเย็นอ่ะมันเนี่ย
นี่อาหารเช้าของเรา มาแล้ว
เอาแก้วพี่หนิงด้วยไหม
จ้ะ
เอาแก้วด้วยไหม
เดี๋ยวจ้ะพี่เอาเองไหมลาบหมู พะแนงอันนี้ฝีมือน้องนกนะคะนี่ก็ฝีมือนกแหละ มาหาพี่ต้องทำให้พี่กิน นี่ก็ผักนะคะอู้มีมะเขือเปราะด้วยนะคะเด้อวันนี้กิน แซ่บๆอาหารไทยเฮาเด้อค่ะเด้อกับเพื่อนนะคะ มานึ่งข้าวเหนียวอีกรอบจ้าบัดนี้ โอ้กินกับอะไรก็อร่อยกินกับลาบเด้อรับอะไรดีคะกาแฟเย็นนมเย็นชาเย็นชามะนาวรับอะไรดีคะ นมใหญ่ไม่เอานม เพื่อนอยู่เนาะ
นี่ก็ลุกเจ้ ว้าย
วนให้กัน เพื่อน
ลุกไปอวด
ดูเพื่อนหอบมาค่ะเยเกอร์กล่องนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เพื่อนตั้งแต่ที่ไปไปงานแต่งที่ฮัมบวกจำได้ไหมคะทุกคน เราเรียนด้วยกันที่เกอเทเมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ
สิบกว่าปีไหม
สิบกว่าเออเนาะเออสิบกว่าปีที่แล้วทุกคน
ใช่สิบกว่าปีที่แล้ว
พูดนานเหมือนเราแก่ แต่เราไม่แก่เราเพิ่งยี่สิบ เมื่อเช้าเมื่อเช้า ไม่ได้ทำกับข้าวเองนะคะเพื่อนช่วยนะคะแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ให้นะคะ ฝากติดตามนกด้วย
ทางไหนอะไม่ได้ทำช่องเลย
ติดตามทางทาง
ทางไหนไม่รู้
ทางถนนหน้าบ้าน สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
นี่คือสามีของนกนะคะชื่อแพทริกนะคะ เดี๋ยวสบายดีไหมคะ
สวัสดีครับ
อ่ากูดกันนะ นี่โอ้ยสวนเพื่อนช่วยรดน้ำต้นไม้ค่ะ ทุกคน ดู อู้แห้งอีกแล้วตอนนี้แดดอากาศดีดี นี่ นู่นนะ เดี๋ยวจะได้ไปเก็บถั่วอีก โอ้ยเก็บถั่ว เก็บมะยมอีก ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บแมงลัก ไปทำไปเฮ็ดหมกหน่อไม้กันเนาะสะเนาะทุกคนพุ่นน่ะกำลังเป็นภูมิงาม เดี๋ยวเราออกมาทำตำบักหุงส้มตำข้างนอกกันดีกว่าอู้เพื่อนมาแล้วเราก็จะได้แบบปาร์ตี้กันข้างนอกบ้าน ปิ้งย่างกัน ข้างนอกบ้านกันนะคะ นู่นนะอุ้ย <laughs> เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะพากันปั่นจักรยานไปเก็บบักเชอรี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บบักเชอรี่ข้างทางนะคะ ทุกคนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เห็นผักก็อยากเก็บผักอุ้ยทุกคน เดี๋ยวไว้พาชมสวนนะ บ๊ายบายค่ะ